น้ำนะครับ มิตซูแรงดันคงที่ อาการเนื่องจากเด็กเปิด เปิดน้ำก๊อกน้ำทิ้งไว้เล็กน้อยและคาดว่าปั๊มคงจะตัดต่อตัดต่อทั้งคืน จนสุดท้ายน้ำไม่ไหล แต่พอ มาดูตอนเช้าปั๊มเงียบสนิทแต่พอถอดปลั๊กทิ้งไว้สัก หนึ่งวันพอมาเสียบจะได้ยินเสียงปั๊มคางเบาๆนะครับได้ยินเสียงปั๊มคางเบาๆ อันนี้เราก็เปิดดูส่วนประกอบของปั๊มก็จะบอกด้วยท่อ ท่อน้ำเข้าเข้ามาผ่านปั๊ม อันนี้เป็นจุกสำหรับไว้เติมน้ำอันนี้ท่อน้ำออกก็จะมี pressure switch หรือสวิตช์ควบคุมแรงดัน ถ้าแรงดันได้ ตามที่ตั้งไว้ปั๊มก็จะหยุดทำงานถ้าแรงดันตกเมื่อเราเปิดใช้น้ำปั๊มก็จะเริ่มทำงานแล้วก็จะมี flow switch ไว้วัดอัตราการไหลของ ของปั๊ม แต่ อาการที่มอเตอร์คลางเนี่ยสิ่งที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือ capacitor เราก็จะเปิดฝานี่ขึ้นมา ปรากฏว่า capacitor ลักษณะเหมือนจะบวมๆมีอะไรไหลๆมาควบคุม ไม่แน่ใจว่าเป็นของเก่าของใหม่นะ capacitor นี่ค่าแปด ไมโครฟารัด ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดู มีสีแดงกับสีขาวก็จะตัดเลย ก็เอามาต่อ ต่อกับอันนี้เรา แค่เสียบไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อทดสอบว่ามันใช้งานได้ไหม แล้วก็ต่อชั่วคราวแล้วก็ลองเสียบปลั๊กดู ลุ้นกันนะครับใช้ได้ไม่ได้ โอเค พร้อมทำงานเสียงดัง เดี๋ยวดูว่ามันจะตัดไหม โอเคปั๊มตัดแล้ว อืม อืม โอเคได้ยินเสียงปั๊มทำงาน